สวัสดีครับ ต้อนรับสู่เพชรนวลจันทร์ทะเลนะครับ กับ PJ Seafood นะครับ นี่พามาดูนะครับ พันธุ์ปลานวลจันทร์ทะเลนะครับ อันนี้ผมลงไว้เพื่อจะให้กินสาหร่ายนะครับ ปล่อยไว้เพื่อบำบัดน้ำนะครับ ในการอนุบาลพันธุ์ปลานะครับ สังเกตไหมครับ อันนี้คือน้ำที่เราดูดออกมาจากลูกบ่อลูกปลานะครับ เห็นไหมนะครับ เขาก็จะมาหากินแพลงก์ต้อนกินอาหารเก่านะครับ ที่อยู่ในบ่อลูกปลานะครับ เพราะว่าบ่อลูกปลาเนี่ยเราจะใช้อาหารที่เป็นโปรตีนสูงนะครับ สังเกตนะครับ มากันเยอะมากนะครับ อย่างน้อยก็ประมาณสัก 2,000 ตัวนะครับ อันนี้เราไม่ให้อาหารเลยนะครับ ต้องบอกให้ทราบนะครับ ปลาเนี่ยนะครับลงตั้งแต่ไซส์นิ้วครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีไซส์ขีดหนึ่งแล้วก็มีนะครับ ก็ฝากไว้ครับ ท่านใดที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลาเพื่อจะไปกินสาหร่ายนะครับ กินแพลงก์ต้อน กินเศษอาหารในบ่อกุ้งนะครับ เศษอาหารที่อยู่ในบ่อสัตว์น้ำที่คุณลูกค้าได้เลี้ยงกันอยู่นะครับ เพราะว่าปลานวลจันทร์ทะเลไม่มีฟันไม่สามารถทำร้ายกุ้งทำร้ายของที่มีชีวิตได้นะครับ ก็ฝากไว้เลยครับ ท่านใดมีความสนใจก็ติดต่อทางเพจได้โดยตรงนะครับ กับหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0836673525 นะครับ กับเพชรนวลจันทร์ทะเล ขอบคุณไปถึง FC ทุกท่านที่ติดตามกับทาง PJ Seafood นะครับ ในเพจนะครับ หรือว่าทาง YouTube นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ